สวัสดีครับทุกคน แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนมกราคมแล้ว เวลามันผ่านไปไวเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เคลียร์เกมเก่าหมดแล้ว และมองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่ หรือกำลังมองหาเกมไว้ดองเพิ่ม วันนี้ผมมานำเสนอ 10 เกมออกใหม่ ที่จะออกมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ให้เพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าเกิดมีเกมไหนที่ผมไม่ได้เอามาด้วย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเกมที่ผมเลือกมาส่วนหนึ่งผมก็เลือกจากเกมกระแส แต่ก็มีบางส่วนเกมที่ผมเลือกจากความชอบส่วนตัวเช่นกัน งั้นเราไปดูกันเลยครับ Kingdom Come Deliverance 2 เป็นเกมแนว Action RPG มุมมองบุคคลที่ 1 วางจำหน่ายในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2025 บนแพลตฟอร์ม Steam Xbox และ PlayStation เกมดำเนินเรื่องราวต่อจากภาคแรก เล่าถึงเฮนรี่ ลูกชายช่างตีเหล็กที่ต้องออกมาแก้แค้นให้ครอบครัวที่ถูกสังหาร ในช่วงสงครามกลางเมืองของอาณาจักรโบฮีเมียช่วงต้นศตวรรษที่ 15 เฮนรี่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำสารพร้อมกับเซอร์แฮนคาปอนเพื่อเดินทางไปพบพันธมิตรของซิกิสมุนที่ปราสาททรอสกี้ ในเกมภาคนี้จะขยายขนาดของแผนที่ให้มีขนาดใหญ่กว่าภาคแรกถึง 2 เท่า แบ่งเป็น 2 พื้นที่หลักคือโมฮิเมียนพาราไดซ์และเมืองคุนนาโฮรา ตัวเกมยังคงระบบความสมจริงในการต่อสู้ไว้ โดยมีการปรับเปลี่ยนจากภาคแรกนิดหน่อย คือลดทิศทางการโจมตีเหลือเพียง 4 ทิศทางเท่านั้น เกมนี้ยังมีระบบคาม่าที่จะลงโทษคุณตามความผิดที่คุณกระทำลงไปด้วย ตัวเกมในภาคที่ 2 อัปเดตคุณภาพจากตัวเกมภาคแรก ทั้งระบบการต่อสู้กับศัตรูหลายคน กราฟิก ระบบขี่ม้าที่สามารถข่มขู่คนได้ ระบบเกี่ยวกับอาหารและการทำอาหาร และเพิ่มทักษะใหม่ในการสนทนากับ NPC ใครที่เล่นภาคแรกมาแล้วชอบ ในเกมภาค 2 นี้คุณก็น่าจะชอบเช่นกัน
You're the same as me.
Rift of the NecroDancer เป็นเกมแนว rhythm ภาคแยกจากเกม Crypt of the NecroDancer วางจำหน่ายในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 บน PC ผ่าน Steam เนื้อเรื่องของเกมจะกล่าวถึงตัวเอกที่ถูกดึงเข้าไปในโลกที่เธอไม่รู้จัก และต้องต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ที่ได้รับออกมาจาก Rift โดยใช้จังหวะของเพลงและเสียงดนตรี ระบบ gameplay จะคล้ายกับ Guitar Hero โดยจะมี 3 เลนให้กดปุ่มตามจังหวะศัตรู แล้วกำจัดศัตรูที่ออกมาตามเพลง มีมินิเกมไว้ผ่อนคลายสไตล์ rhythm เช่นคลาสโยคะและงานพาร์ทไทม์ ตัวเกมมีระดับความยากให้เลือกถึง 4 ระดับ แบ่งเป็น Easy Medium Hard และ Impossible ไว้ให้ผู้เล่นปรับระดับความท้าทายตามที่ผู้เล่นต้องการ และยังรองรับการสร้างด่านโดยเครื่องมือของตัวเกม ในเกมยังมีเพลงใหม่กว่า 30 เพลง ที่แต่งโดยทีมงานนักแต่งเพลงชื่อดัง ที่คร่ำหวอดในวงการเกมมาอย่างช้านาน ถ้าใครหาเกมแนวอินดี้จังหวะดนตรีสนุกๆ Rift of the NecroDancer ก็น่าจะตอบโจทย์คุณได้ เกมนี้มี demo ให้ไปลองเล่นด้วยนะครับ Ambulance Life: A Paramedic Simulator เป็นเกมแนว Simulator ที่จะให้ผู้เล่นจำลองชีวิตเป็นหน่วยกู้ชีพ ที่ต้องออกไปช่วยเหลือผู้คน วางจำหน่ายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2025 บนแพลตฟอร์ม Steam PlayStation Xbox ตัวเกมจะดำเนินเรื่องราวอยู่ในเมืองซานเปริคาโนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากซานฟรานซิสโก โดยจะแบ่งโซนออกเป็น 3 เขตหลักได้แก่ ย่านประวัติศาสตร์ ย่านธุรกิจ และเขตอุตสาหกรรม คุณจะต้องออกไปรับเคสฉุกเฉิน และพาพวกเขาไปส่งโรงพยาบาล ก่อนสัญญาณชีพของพวกเขาจะหมดลง gameplay จะมีอยู่ 2 โหมด คือ Classic Mode เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ โดยตัวเกมจะมีระบบช่วยเหลือในการวินิจฉัยและดูแลผู้ป่วย Simulation Mode สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ที่สมจริง และจะไม่มีระบบช่วยเหลือใดๆจากตัวเกม ผู้เล่นไม่เพียงแค่ไปรับไปส่งเท่านั้น แต่ยังต้องวินิจฉัยอาการและให้การรักษาเบื้องต้น กับคอยจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดใหญ่ต่างๆ ที่เกิดขึ้น หากเพื่อนๆหาเกม Simulator เกมใหม่อยู่ มาลองเล่นเป็นหน่วยกู้ภัย และเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินดู แล้วมาดูกันดีกว่าว่าคุณจะช่วยได้กี่ชีวิต Sid Meier's Civilization 7 ภาคต่อที่หลายคนรอคอย เกมแนวกลยุทธ์ 4X ภาคที่ 7 ของซีรีส์ Civilization วางจำหน่ายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2025 บนแพลตฟอร์ม Steam Mac Linux PlayStation Xbox และ Nintendo Switch gameplay ในภาคนี้จะแบ่งเป็น 3 ยุคหลัก คือยุคโบราณ ยุคสำรวจ และยุคสมัยใหม่ มีการลดพวกรายละเอียดยิบย่อยลงเพื่อความกระชับในการเล่นเกม เพิ่มระบบรถไฟในยุคสมัยใหม่ ช่วยให้หน่วยงานต่างๆ เดินทางระหว่างเมืองได้เร็วขึ้น เพิ่มหน่วย commander ที่สามารถรวมกองทัพและเคลื่อนที่พร้อมกันได้ โดยระบบเลเวลและการเลื่อนขั้นจะอยู่ที่หน่วย commander เท่านั้นเป็นเวลากว่า 8 ปีเราถึงจะได้เล่นภาคใหม่ของซีรีส์นี้ เลือกอารยธรรมที่คุณชื่นชอบและพิสูจน์เส้นทางของคุณ ถึงเวลาพิสูจน์แล้ว ว่าสันติภาพหรือสงคราม อันไหนจะทำให้อาณาจักรของคุณยิ่งใหญ่ได้มากกว่ากัน Metal Suit Counter Attack เกมแนว Side Scrolling Action Run and Gun วางจำหน่ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2025 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Eggplant Inc. เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 4373 เมื่อเควิน อดีตวีรบุรุษสงครามปลดเกษียณ ที่ใช้ชีวิตวัยชราอย่างสงบบนยานอวกาศพยาบาลกับสุนัขสุดรักที่ชื่อแอนดี้ จนกระทั่งเผ่าพันธุ์เอเลี่ยน กอริดาบุกโจมตียานทำให้เขาสูญเสียทั้งแอนดี้และร่างกายไป หลังจากนั้นเขาได้ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นไซบอร์กสุดเทพ และออกเดินทางเพื่อล้างแค้น Metal Suit Counter Attack เป็นเกมลุยแหลกสไตล์ Run and Gun คุณจะได้ใช้ชุดสูทที่หลากหลาย เพื่อไล่ฆ่าเหล่าเอเลี่ยนคู่แค้นของคุณตะลุยไปตามดาวเคราะห์ทั้ง 9 ในระบบเฮลิออส เพื่อค้นหาไอเทมสะสมและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ตามดาวเคราะห์ต่างๆ และเป้าหมายสุดท้ายของทหารเฒ่ากึ่งไซบอร์ก แก้แค้นให้แอนดี้ The Legend of Heroes Trails through Daybreak 2 เกม RPG ภาคต่อที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2025 บนระบบ Steam PlayStation และ Nintendo Switch หลังจากการพ่ายแพ้ของกลุ่มมาเฟียอัลมาตา สาธารณรัฐคลาวาดก็กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง จนกระทั่งเกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดสีแดงก่ำแวน อาร์คไรท์นักสืบเอกชน ได้รับการติดต่อจากผู้มาเยือนที่ไม่คาดฝันนำไปสู่การสืบสวนที่เชื่อมโยงกับอดีตของตัวเอง เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้วงล้อแห่งโชคชะตากลับมาเคลื่อนอีกครั้ง แต่คุณเองก็ต้องระวัง ผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่ได้มีแค่คุณ ทั้งกลุ่มที่ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อเปิดเผยความจริง และกลุ่มที่แสวงหาผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ แวนต้องสืบสวนว่าใครอยู่เบื้องหลังฆาตกรรมครั้งนี้ และเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร พื้นทรายแห่งกาลเวลานำหน้าเก่าและหน้าใหม่มารวมกัน ปริศนาครั้งนี้คุณจะต้องเป็นคนไขให้ได้ Avowed เกม RPG แฟนตาซีมุมมองบุคคลที่ 1 ที่พัฒนาโดย Assidium Entertainment วางจำหน่ายในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 บนแพลตฟอร์ม Steam Xbox และ Game Pass เกมตั้งอยู่ในจักรวาลเดียวกับซีรีส์ Pillar of the Eternity ในโลกที่ชื่อว่า Aura โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเกาะ Living Land ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและสิ่งมีชีวิตแปลกๆมากมาย คุณจะเดินทางไปที่นั่นในฐานะทูตของเอดรีดินแดนอันห่างไกล เดินทางไปสืบสวนข่าวลือเรื่องโรคระบาดที่แพร่ระบาดไปทั่ว Living Land เกาะที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลึกลับ ภัยอันตรายตลอดจนทางเลือกและผลลัพธ์มากมาย รวมถึงพื้นป่าที่ยังไม่เคยมีใครพิชิตได้ ค้นพบเรื่องราวและความลับของตัวเองบนเกาะ Living Land ความลึกลับแต่ครั้งโบราณกาลที่อาจทำลายทุกอย่าง คุณจะพิทักษ์เขตแดนที่ลึกลับแห่งนี้ จากบางสิ่งที่หวังจะทำลายทุกอย่างได้หรือไม่ แต่ไม่ต้องห่วงไป คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง สหายจากหลากหลายสายพันธุ์จะต่อสู้เคียงข้างคุณด้วยความสามารถเฉพาะตัวของพวกเขา มีตั้งแต่อดีตทหารรับจ้าง ไปจนถึงพ่อมดสุดประหลาด พวกเขาเหล่านี้จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของคุณ พร้อมทางเลือกที่คุณจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของพวกเขา เมื่อคุณช่วยเหลือพวกเขาในภารกิจต่างๆ รูปแบบของเกมคล้ายกับ Skyrim มีอาวุธให้เลือกใช้หลากหลาย ทั้งดาบโล่และธนู รวมไปถึงระบบคาถาและสายเวท ตัวเกมไม่ใช่ Open World แบบเต็มรูปแบบ แต่จะแบ่งพื้นที่เป็นโซนๆ เน้นการสำรวจพื้นที่บนเกาะ Living Land ที่เต็มไปด้วยปริศนาและอันตราย เกมนี้ถูกสร้างโดยบริษัทเดียวกับที่สร้าง Fallout New Vegas กับเกม The Outer World เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถไปซื้อกันได้ครับบน Steam
Play it day one with Game Pass.
Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii เกมภาคแยกในซีรีส์ Yakuza วางจำหน่ายวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2025 บนแพลตฟอร์ม PlayStation Xbox และ Steam เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากการต่อสู้กับคิริวที่ Millennium Tower ไปครึ่งปี โดยเล่าเรื่องของโกโรมาจิมะอดีตยากุซ่าผู้น่าเกรงขาม โกโรมาจิมะอดีตยากุซ่าผู้ฉาวโฉ่ จู่ๆก็พบว่าตัวเองจมเรืออับปาง บนเกาะห่างไกลในมหาสมุทรแปซิฟิก พร้อมกับอาการสูญเสียความทรงจำ เขาจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาเบาะแส เกี่ยวกับความทรงจำที่หายไป พร้อมด้วยเด็กชายที่ชื่อโนอาที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ปัญหาไม่เคยห่างหายกับชายชื่อโกโรมาจิมะ พวกเขาดันไปติดอยู่กับความขัดแย้ง ระหว่างอาชญากร โจรสลัดยุคใหม่ และวายร้ายคนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมบัติลับในตำนาน เริ่มต้นการผจญภัยโจรสลัดยุคใหม่เหนือระดับกับอดีตยากุซ่าและลูกทีมของเขาต้องลุยไปกับการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นทั้งทางบกและทางเรือ เพื่อตามหาความทรงจำและสมบัติที่สูญหาย รวบรวมลูกเรือที่ไม่ซ้ำใคร พร้อมกับอัปเกรดเรือของคุณ สำรวจทะเลเปิดและสร้างตำนานของคุณกับการถล่มยิงปืนใหญ่ใส่ศัตรู หรือจะกระโจนขึ้นเรือของพวกมันแล้วก็นำคอมโบตามสไตล์ยากุซ่า มิตรภาพที่ไม่คาดคิดและความร่ำรวยมหาศาลล่อคุณอยู่ หากการตะลุยโลกโจรสลัดมันเหนื่อยไป มาผ่อนคลายไปกับมินิเกมมากมาย Like a Dragon ชื่อนี้การันตี gameplay และความบ้าขั้นสุด และแน่นอนเกมภาคนี้canon นะครับ ใครที่กาวหมดและอยากเติม เกมนี้แหละเหมาะกับคุณ PGA Tour 2K25 เกมกอล์ฟภาคล่าสุดในซีรีส์ PGA Tour 2K วางจำหน่ายวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 บน Steam PlayStation และ Xbox ในภาคนี้มีทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ให้เล่นถึง 3 รายการ ได้แก่ US Open Championship The Open Championship และ PGA Championship พร้อมกับ 3 โหมดการเล่น My Career โหมดอาชีพที่มีระบบการฝึกซ้อมและกิจกรรมก่อนทัวร์นาเมนต์ Rank Tour แข่งทัวร์นาเมนต์รายวันและรายสัปดาห์ Cross Platform Society ไว้สร้างชุมชนนักกอล์ฟข้ามแพลตฟอร์มกัน ในภาคนี้เพิ่มระบบ Evo Swing ที่จำลองความรู้สึกการตีกอล์ฟได้สมจริงยิ่งขึ้น ระบบฟิสิกส์ลูกกอล์ฟและการกลิ้งแบบใหม่เพื่อความสมจริง My Player ที่สามารถปรับแต่งตัวละครได้หลากหลาย ใครที่เป็นแฟนเกมกอล์ฟอยู่แล้ว PGA Tour 2K25 ก็น่าจะตอบโจทย์คุณด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาถึงเกมสุดท้าย และเป็นเกมที่ผมว่าหลายๆ คนน่าจะรอมากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้ว กับ Monster Hunter Wilds เกมล่าแย้ภาคใหม่ล่าสุดในซีรีส์ Monster Hunter
As soon as we find the right spot, we can get things set up and ready to go.
วางจำหน่าย วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 บน Steam
And then we can get started.
PlayStation และ Xbox เมื่อ 3 ปีก่อนเด็กหนุ่มที่ชื่อนา ตา
I hope we find them soon.
ได้รับการช่วยเหลือที่ชายแดนของ Forbidden Land ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครเคยสำรวจ หลังจากได้ยินเรื่องราวของเด็กชาย เรื่องการหลบหนีเพียงลำพังจากสัตว์ประหลาดลึกลับ ที่โจมตีหมู่บ้านเขาจนราบคาบ กิลได้จัดทีมสำรวจ เพื่อไปสำรวจหาความจริง ที่ดินแดนต้องห้าม ในมอนฮันภาคนี้
Incredible.
มีระบบขี่ สัตว์ชนิดใหม่ที่ชื่อ
I bet
Seikret
this big.
ที่สามารถนำทางอัตโนมัติ ได้
One of them's got big spikes on its back.
และสามารถ เปลี่ยนอาวุธและใช้ไอเทมต่างๆขณะขี่ Seikret ได้ อาวุธหลักในเกมมีให้เลือก 14 ประเภท แต่ละชนิดได้รับการปรับปรุงท่าทางการต่อสู้ใหม่ ระบบเปิดบาดแผลที่เมื่อคุณโจมตีจุดเดิมซ้ำๆจะทำให้มอนสเตอร์เสียพลังมากขึ้น ในภาคนี้ยังมีการใส่ตัวรบกวนผู้เล่น เป็นพายุสายฟ้าที่เรียกว่าแซนไทที่มาพร้อมกับมังกรผู้ควบคุมสายฟ้า ในเกมจะมีแคมป์เล็กๆที่ทำหน้าที่ให้เราเปลี่ยนอาวุธและเติมทรัพยากร
Is the polyp.
แต่มันก็สามารถถูกทำลายได้หากมอนสเตอร์ไปพบเข้า ระหว่างสำรวจคุณอาจจะเจอหมู่บ้านที่เหล่าชาวบ้านใช้หลบซ่อน เป็นส่วนที่ใช้ดำเนินเนื้อเรื่องของตัวเกม ตัว Seikret นอกจากจะมีไว้ขี่สำรวจด่านแล้ว
An incredible adventure
ในภาคนี้ยังเพิ่ม mechanic ในเรื่องการต่อสู้อีก
with new monsters, new friendships,
ด้วย โดยตัว Seikret จะสามารถช่วยเราพกอาวุธไว้ได้เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง
and awe-inspiring.
ทำให้ในการต่อสู้เราจะมีตัวเลือกอาวุธมากขึ้น ในเกมประกอบด้วยสภาพอากาศ 3 แบบได้แก่ The Plenty เป็นสภาพอากาศที่ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติและพืชพันธุ์ มีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยออกมาเพ่นพ่าน The Fallow สภาพอากาศที่เหมาะกับนักล่าทำให้พวกสัตว์กินพืชหรือสัตว์ตัวเล็กน้อยลง The Inclemency เป็นสภาพอากาศที่อันตราย มีทั้งพายุทรายและสายฟ้า มาพร้อมกับมอนสเตอร์สุดโหด เกมยังคงมีขนาดปาร์ตี้แค่ 4 คนเหมือนเดิม
Items like shotguns and barrel bombs.
แต่เพิ่ม ระบบเรียก NPC มาช่วย
Not to mention any dynamic weather and geographical features that you come across.
ได้ถึง 3 คนในโหมด เล่นคนเดียว ตัวเกมในภาคนี้ก็ยังคงรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มใคร
It's up to you to read the situation and use all you've got to take down your target.
ที่เป็นแฟนเกมมอนฮัน ห้ามพลาดเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 เกมที่ผมยกมานำ
One thing's for sure,
เสนอ
hunting is hungry work.
มีเกมที่เพื่อนๆสนใจ อยู่บ้างไหมครับ
With your portable barbecue grill,
ก็เป็นอีกหนึ่ง เดือนที่มีเกมใหญ่
you'll be able to prepare meals on the go.
พ่วงมาเยอะพอสมควร จริงๆก็มีเกมหนึ่งที่ผมอยากพูดถึง แต่พี่แกเล่นหนีไปออกเดือนมีนาคม แทนเนี่ยสิ
And yes, that includes
คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ โดยคลิปเกมออกใหม่ เป็นคอนเทนต์ประจำก่อนสิ้นเดือนของช่องนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Your Palico is a feline companion that provides feline
มีอะไรก็ สามารถพูดคุยกันได้ ในคอมเมนต์นะครับ
support out.
ช่วงนี้ก็ระวังฝุ่น PM 2.5 กันไว้ด้วย อากาศบ้านเรายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ ยังไงก็รักษาตัวไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ